พี่ครับการที่จะทำให้เวทีดีก็คือคล้ายๆกับเราอยู่ในสถานที่ที่ดีเราอยู่ในครอบครัวดีอยู่ในชุมชนดีได้อยู่ในหน่วยงานดีบ้านเมืองดี โลกทั้งใบก็ดีพี่ครับพี่ๆแค่บอกต่อวิดีโอเนี้ยชวนพวกเรามาทำการบ้าน3ข้อเนี้ย โอกาส เกิดแล้วครับพี่แต่มันต้องไปทำนะโอเคไหมครับแต่อันดับแรกบอกต่อวิดีโอก่อนบอกไปถึงพี่ๆนักข่าวนะครับโอเคครับฝากดูฝากนึกครับพี่ข้อที่1เนาะฝากดูฝากนึก ดูเพื่อเลือกครับพี่ต้องฝึกดูให้ดีครับต้องใส่ใจดูหน่อย ดูได้ครบวันไหมนะครับดูว่าชีวิตเราตายได้แล้วตัวเลือกล่ะอะไรล่ะที่ล้ำค่าที่สุดนึกภาพโลกใบนี้พี่เกิดโลกว่างเปล่ามาเลยนะเกิดมนุษย์คนแรกขึ้นนึกดูว่าเกิด คนที่คล้ายๆเป็นมนุษย์เนี่ยได้ครบ10คนเกิดมนุษย์ครบ10,000คนบนโลกจากนั้นน่ะฉากที่เกิดมนุษย์ครบล้านคนบนโลกพี่ครับมนุษย์ได้เติมอะไรได้ทำอะไรไว้บนโลกบ้างแล้วมันล้ำค่าไหมมันควรที่จะบอกว่านี่คือสิ่งเจ๋งๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาให้กับโลกใบนี้นะครับแล้วก็นึกถึงว่า เมื่อคนครบ10ล้านคน100ล้านคนพันล้านคนเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งฝากดูฝากนึกเนี่ยอยากให้ลองไปนึกต่อด้วยตัวของท่านเองครับพี่ครับมันเป็นข้อสรุปของท่านเองเลยนะครับต่อไปครับฝากโจทย์ครับพี่ครับนึกถึงพวกเรามาร่วมดีกันพี่ แล้วก็บอกต่อแต่ก็อยากบอกว่าให้บอกเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งวิดีโอกลุ่มที่ 2/1 เนี่ยบอกไว้เยอะแล้วผมจะตัดการบอกเยอะเนี่ยไปไว้ในที่วิดีโอเดียวนะครับแต่ผมบอกว่ามันเจ๋งจริงนะครับนึกถึงทุกวันนี้ คนในโลกใกล้ 8,000 ล้านคนแล้วแต่ตัวเลขที่น่าสนใจนะ คนไทยก็ใกล้ 80 ล้านคนนะครับพี่นึกถึงว่าคนที่เก่งดีใจบุญเนี่ยมาร่วมเจ๋งร่วมในสิ่งที่มันเท่มันเจ๋งจริงๆอะพี่ แล้วเกิด ผลดีกับประเทศไทยขึ้นมาอย่างชัดเจนพี่ครับฝากโจทย์ตรงนี้ไปครับพี่ครับการนึกที่ง่ายที่สุดก็คือเวลาที่เราอยู่บนบ้านเวลาที่เราอยู่บนแผ่นดินอยู่ในชุมชนสังคมบ้านเมืองอยู่ในโลกเรารักสิ่งนั้นไหม เรารักสิ่งต่างๆอย่างนั้นน่ะเหมือนกับ ต้องคนเป็นคนที่รักแม่ด้วยเนาะ <laughs> เหมือนกับรักคุณแม่ของเราไหม เหมือนกับรักบ้านของเราไหมนะครับเวลาที่เรามองอีกคนหนึ่ง จะเป็นภรรยาของเรา จะเป็นลูกของเราจะเป็นเพื่อนของเรา มองชีวิตต่างๆเราจะมองว่าเขาเป็นญาติได้ไหม เป็นชีวิตหนึ่งซึ่งเท่าเทียมกันได้ไหมฝากโจทย์นี้ด้วยนะครับ รักบ้าน รักญาติ นะครับ ได้ไหมโอเคไหมครับถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นแล้วกระจายไป โอกาสที่จะดี มันก็ง่ายมากๆครับโอกาสที่เวดีดีๆจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้เนี่ย มันไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่ผมบอกไว้นะครับผมบอกไว้ในวิดีโอ กลุ่ม2+1อยากดีนะครับ2+1มีลิงก์เรียบร้อยแล้ว อยากให้ไปดูครับค้นหน่อยแล้วกันถ้ามันจะยากนะครับ อยากดีดีขาขึ้นกลุ่ม 2 2 บวก 1 เจาะไปที่พวกเราดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเจาะไปที่เวทีดีนะครับก็จะบอกรายละเอียดไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือบอกต่อวิดีโอนี้เพื่อให้โจทย์เนี่ย ไปถึงพวกเราทุกคนแต่เน้นให้เป็นภาษาไทยก่อนสักประมาณ10 ปีเนาะพี่เนาะให้ประเทศไทย1ไม่เป็นหนี้2ภาษาไทยถูกบรรจุ ในโรงเรียนต่างๆทั่วโลกเป็นภาษาที่2แล้วต่อไปก็จะเป็นภาษาที่1ต่อไปก็คือผมขออะไรนะครับพี่คือผมกำลังจะบอกว่าจะพัฒนาอะไรให้เริ่มที่การพัฒนาคนคนที่คิดจะพัฒนาจริงๆก็ให้ไปพัฒนาตัวเองให้ดีก่อนก็คือเมื่อคนแสดงออกว่าเอาดีจริงเนี่ยทุกอย่างมันสบายเลยพี่ผมจะทดลองครับพี่ครับจะทดลอง2อย่างก็คือ เรื่องเดียวแหละล้อมรั้วพลังดีพี่คนเรามันอยู่ที่พลังดีนึกภาพที่เราอยากช่วยให้คนดีอะนึกภาพว่าเราล้อมรั้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาเข้ามาเขาผ่านจุดคัดกรองอะเหมือนทุกวันนี้โควิดอะพี่ต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนถึงจะเข้ามาในประเทศไทยได้ก็ผ่านจุดคัดกรองก่อนแล้วก็เขาจะดีได้ง่ายมากในรั้วนี้ครับพี่ครับคิดภาพว่าเราสร้างรั้วนั้นได้ซึ่งทั้งหมดขึ้นกับคนไงครับก็ต้องคัดคนเข้าแบบเข้ายากมากๆนะออกง่ายมากๆนะคือเราไม่ต้องมาตรวจสอบกันไม่ต้องมาไล่จับผิดคนอ่ะเราคัดคนเข้ายากมากๆแล้วก็เวลาให้ออกก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะแต่แค่ให้ออกเฉยๆอะโอเคไหมครับพี่อยากทดลองแบบนี้อะพี่นะครับซึ่งเงื่อนไขในการพบปะในการมาพูดคุยครับพี่ครับก็จะอยู่ในวิดีโอกลุ่มที่มันเป็นขั้นพื้นฐานนะพี่65ขั้นเป็น EP 26/3 อยากดีปรับให้ดีขึ้นครับพี่ครับอยากให้คนที่มาพบกันนะพี่คือคนที่พบกันกับผมนะครับเป็นคนที่ทำการบ้านมาดีแล้วแล้วเข้าประเด็นตัวเราดีพวกเราดีเวทีดีทันทีแล้วเริ่มดีทันทีอะพี่คือไม่ได้อยากให้มาแบบแค่คุยกันเฉยๆหรือบางคนคุยกันไปรู้จักกันเอาไว้พึ่งพากันยามยากเอาไว้ชวนไปงานบุญ เอาไว้ชวนไปกินข้าวผมไม่ต้องการพี่ผมต้องการเพราะว่าอยากให้เป็นมืออาชีพอยากให้เริ่มอะไรดีๆขึ้นมาเลยนะครับอย่างน้อยสุดนะครับไปดู EP 26/3 หรือ EP กลุ่ม2พี่กลุ่ม2บวก1พี่พวกเราดีซึ่งวิดีโอนั้นผมจะทำยาวมากจะเป็นลักษณะทำให้เห็นเลยว่า บ้านเมืองเราจะดีขึ้นหรือคนคนหนึ่งจะดีขึ้นคนมารวมกันแล้วจะดีขึ้นจริงๆแล้วก็ มันไม่เกี่ยวว่าผมต้องเก่งด้วยแล้วก็อยากให้บอกต่อไปถึงพี่ๆนักข่าวด้วยอยากให้บอกลักษณะที่ว่าวิดีโอนี้มันยาววิดีโอนี้มันไม่ตื่นเต้นเร้าใจหรอกแต่มันดีจริงๆไงครับพี่มันเหมือนกับตรงเนี้ยถามว่าผมต้องเก่งไหมไม่ต้องเก่งพี่มีญาติที่เก่งดีและใจบุญมาร่วมกันทำสิ่งที่มันเจ๋งมันเท่มันคือการที่เราถามตัวเองว่าพี่ครับเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาแล้วตายได้เราเกิดมาผ่านโลกอ่ะเราจะเป็นคนที่สร้างอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้เหมือนกับอะไรที่มันล้ำค่าที่สุดที่เราจะทำได้คนทะลุจะทะลุหลัก 8,000 ล้านคนอยู่แล้วเนี่ย พี่ครับ การที่เราสามารถรวมกลุ่มกันแล้วทำให้โลกนี้ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจน มันจะดีไหมอ่ะมันเป็นแนวคิดที่แบบง่ายๆอ่ะพี่คือเราไม่จำเป็นต้องเก่งอ่ะพี่ คือเราแค่คิดว่าเราตายได้ซึ่งถามว่า ผมคัดคนเข้าเนี่ยคนมีคุณสมบัติอะไรบ้างหนึ่ง คือ ตัวเองอะ ดีขาขึ้นได้จริง นะครับพี่อันที่2ความสัมพันธ์ของพวกเราอะ ดียิ่งขึ้น อันดับ3กลุ่มก้อนทั้งปวงเนี่ยมันดีเป็นดีขาขึ้นดียิ่งขึ้นไป เป็นดีก้าวข้ามพี่ก็คือเป็นลักษณะที่เราไม่ได้จะมา ทำร้ายใครได้แล้วอะแต่เราไม่ได้บอกว่าเราจะให้ทุกคนมาทำร้ายเราจะล้อมรั้วพี่ล้อมรั้วทำให้เป็นเห็นเป็นแบบอย่างได้ชัดเจนเลยว่ามันดีจริงๆนะ ใช่ไหมครับก็เลยอยาก ฝากต่อซึ่งถามว่าผมทำคนเดียวได้ไหมผมทำไม่ได้หรอกครับผมก็แค่คนตอนนี้ที่หนึ่งไม่มีเงิน นะครับมีเงินน้อยมาก ขาดผลงาน ขาดพวกพ้องตัวคนเดียวเลยครับถึงได้มาคุยกับวิดีโอไงครับถ้ามีใครสักคนคุยกับผมเนี่ยผมอาจจะไปทำเลยก็ได้อาจจะไม่มาคุยผ่านวิดีโอก็ได้อยากเจอคนแรกที่จะมาคุยกันนะครับแต่โชคดีหน่อยตรงที่ว่าผมอยู่ในพื้นฐานครอบครัวที่ดีอยู่ในมีอาชีพมีการงานที่ดีมากๆครับพี่นี่คือข้อดีของผมแต่ถามว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือการอ่านเกมครับ การอ่านเกมที่ เนี่ยวิดีโอที่2อยากให้ไปดูจริงๆพี่ นะครับ อยากให้ไปดูจริงๆนะครับ มันเยอะมันยาว แต่ มันเห็นได้ชัดว่า ดีขึ้นได้จริง คือคนเราเนี่ยดีคนเดียวมันดีลำบากแต่ถ้าดีร่วมกันแล้วเนี่ยมันขยายผลมันกับไอ้คนคนหนึ่งบอกอยากเป็นนายกแต่เขารวมทีมดีๆสร้างแบบอย่างดีๆขึ้นมาปุ๊บโอ้โห จากคนแค่100คนที่รวมกันได้ดีแล้วเนี่ยเห็นภาพชัดเจนนะพี่ชูคนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายกมีคนแห่เลือกกันเต็มเลยพี่ได้เป็นนายกได้เป็นประธานาธิบดีอันของประเทศอื่นนะโอเคไหมพี่ มันขอให้รวมกันเถอะครับพี่ครับ มันดีจริงๆพี่แต่ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับใครที่รวมกันได้พี่ให้ไปที่การดีแบบก้าวข้าม ดีแบบที่จะไม่ทำร้ายใครบนโลกใบนี้ นะครับพี่ก็ ฝากแล้วก็ขอบพระคุณมากนะครับที่จะบอกต่อวิดีโอนี้ไปเลยแบบ ตือให้ดูหน่อย แล้วก็แบบที่ว่าบอกไปถึงพี่ๆนักข่าวว่ามีโอกาสอันดีที่ดีมากๆแบบไม่เคยมีใครทำมาก่อน ที่จะทำให้ตัวคนดีขึ้นที่ทำให้กลุ่มคนดีขึ้นที่ทำให้ ชุมชนสังคมบ้านเมืองและโลกทั้งใบเนี่ยดีขึ้นมันเป็นคำขี้โม้พี่นะครับ ต้องบอกต่อโอเคไหมครับขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ